สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ใน BMF10 ครับของเดิมเป็น Harman อยู่แล้วฮะคุณลูกค้าต้องการเปลี่ยนนะครับ เป็น Audison นะฮะซับใต้เบาะครับลำโพงคู่หน้าคู่หลังนะครับของ Audison นะฮะ ตรงรุ่นสำหรับ BMW ครับแล้วก็ PDP E800 ครับ โอเคครับเสียงจะสุดยอดขนาดไหนครับสักครู่เดียวครับ Audison ก็ลงไปที่เรียบร้อยครับตรงรุ่นครับ BMW ครับ ครับโอเคครับ กำลังจูนอยู่ใน F10 ครับ PDP E800 ครับท่านผู้ชมครับ
Every time
ก็เสร็จเป็นเรียบร้อยครับ
you are near, just like me,
ลงในช่องเดิมนะครับ
they long to be close to you. Why do stars fall down from the sky every time you walk by? Just like me, they long to be close to you. On the day that you were born, the angels got together and decided to create a dreams come true. So they sprinkled moon dust in your hair, of golden starlight in your eyes of blue.
โอเคครับ
And that is why.
โอเคแล้วลูกค้าท่านใดครับที่สนใจงานติดตั้งคุณภาพเสียงชั้นเลิศแบบนี้ฮะ ติดต่อเรามาได้ครับที่หมายเลขด้านล่างนี้ครับวันนี้ผม Tony Dr.Sound ลาไปก่อนครับขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ